สิวที่คนมักจะสับสนกันเนี่ยก็คือสิวผดเนาะเนี่ยแบบเนี้ยเรียกว่าสิวผด หลายคนเนี่ยมักจะเข้าใจผิดคิดว่าตัวเองเป็นสิวอุดตัน แต่จริงๆอ่ะไม่ใช่นะคะ สิวอุดตันเกิดจากผิวภายในรูขุมขนเรามีลักษณะหนาขึ้น ต่อมไขมันเนี่ยจะผลิตซีบัมหรือน้ำมันบริเวณนั้นมากขึ้น ส่งผลให้รูขุมขนเกิดการอุดตัน แต่เป็นแบบไม่ติดเชื้อนะ สิวอุดตันเนี่ยแบ่งได้เป็นสองประเภท ก็คือสิวอุดตันหัวปิดและสิวอุดตันหัวเปิด ลักษณะก็ตามภาพเลยนะแต่ในส่วนของสิวผด ถ้าดูจากลักษณะของสาเหตุจะแบ่งได้เป็นสองสาเหตุหลักๆ สาเหตุแรกก็คือสภาพแวดล้อม มลภาวะ ความร้อน ทำให้ผิวเนี่ยเกิดการระคายเคือง และเป็นผดๆขึ้นมา ส่วนสาเหตุที่สองนะคะ เกิดจากการติดเชื้อ ที่เราเรียกกันว่าสิวเชื้อรา หรือว่าสิวยีสต์ จะเกิดเป็นผดขึ้นมาเหมือนกัน แต่วันนี้เนี่ยGURUCHECKจะเน้นสิวเชื้อราเป็นหลักเนาะ เนื่องจากคุณๆเนี่ยมีการเข้าใจผิด คิดว่าตัวเองเนี่ยเป็นสิวผดทั่วไปกันค่อนข้างจะเยอะ สิวเชื้อราเป็นสิวที่เกิดจากรูขุมขนอักเสบจากเชื้อรา มีลักษณะเป็นผื่นเม็ดเล็กๆนะ อาการที่ทำให้เรารู้ว่าเราเป็นสิวเชื้อราเนี่ยก็คือมีอาการคันบริเวณที่เป็นผื่นร่วมด้วย ซึ่งสาเหตุจะ advance กับสิวผดธรรมดา ก็คือสิวเชื้อราสามารถกระตุ้นได้จากสิ่งแวดล้อม และเชื้อราใต้ผิวหนัง ยิ่งช่วงนี้เนี่ยเราใส่แมสกันทุกวันเนาะทำให้ผิวเนี่ยมีความชื้นมากขึ้น ส่งผลให้เชื้อรายิ่งเติบโตมากขึ้น และเชื้อที่เป็นสาเหตุของสิวเชื้อรา ชื่อว่ามาลาซีเซีย หน้าตาก็จะเป็นก้อนกลมๆแบบนี้นะคะ วันนี้GURUCHECKจะมาแชร์ ห้า ทริครักษาสิวผด สิวเชื้อรา สิวจากการใส่แมส ง่ายๆด้วยตัวเอง วิธีที่หนึ่ง ห้ามใส่แมสซ้ำ สถานการณ์โควิดแบบนี้เนี่ย แมสเป็นปัจจัยที่ห้าที่ขาดไม่ได้เลยนะ ถ้าใช้แมสผ้าควรทำความสะอาดแมสทุกครั้งหลังใช้ด้วยสบู่ที่เป็นสูตรอ่อนโยน แต่ถ้าเป็นหน้ากากอนามัยควรเปลี่ยนทุกวันนะคะ เพราะเวลาใส่แมสเราทั้งไอ จาม ละอองที่กระจายอยู่ภายใต้แมสจะทำให้เป็นแหล่งสะสมของแบคทีเรียและเชื้อรา จนทำให้เกิดการติดเชื้อได้นะ วิธีที่สอง ล้างหน้าให้ถูกวิธี ใช้ผลิตภัณฑ์ที่อ่อนโยนต่อผิว ทำความสะอาดแล้วยังคงให้ความชุ่มชื้นกับผิวอยู่ ดูง่ายๆนะคะ บนฉลากจะมีคำว่า non comedogenic non acnegenic oil free หรือว่า sensitive skin จริงๆไม่ควรมีน้ำหอม สี แอลกอฮอล์ ในบางคนเนี่ยอาจแพ้ซิลิโคนก็ควรเลี่ยงเนาะ เพื่อป้องกันการระคายเคืองของผิว อย่าง cleansing เนี่ยจะแนะนำเป็น Bioderma Cleansing Water ฝาสีชมพู หรือจะเป็น Acne Aid Gentle Cleanser ขวดสีฟ้าก็ได้ วิธีที่สาม ในคนที่เป็นสิวเชื้อราอยู่ควรพักการใช้สารผลัดเซลล์ผิว หรือว่ากรดวิตามิน เอ ไปก่อนนะ เพราะสิวเชื้อราเกิดจากการอักเสบของรูขุมขน ส่งผลให้ผิวบริเวณนั้นเนี่ยบอบบาง ระคายเคืองง่าย ยิ่งใช้ผลิตภัณฑ์กลุ่มเรตินอยด์มันเหมือนเป็นการดันสิวใต้ผิวให้ปะทุขึ้นมา แล้วยิ่งไปทำให้ผิวไวต่อแสงมากขึ้นไปอีก สำหรับทางเพจเนี่ยมองว่าเป็นวิธีที่ไม่ค่อย work ควรดูแลให้ผิวแข็งแรงไปก่อนดีกว่าเนาะ สรุปคือควรพักการใช้ยากลุ่ม retinoic acid benzoyl peroxide เอ เอช เอ บี เอช เอ ไปก่อน วิธีที่สี่ งดการสครับผิวชั่วคราว จริงอยู่นะคะที่การสครับผิวจะช่วยผลัดเซลล์ผิวเก่าเพื่อให้เซลล์ผิวใหม่เนี่ยเกิดขึ้น แต่ในกรณีของสิวเชื้อราผิวบริเวณนั้นเนี่ยกำลังบอบบางเป็นพิเศษ ไม่ควรเพิ่มการเสียดสีให้ผิว แต่ถ้าอยากบำรุงผิวก็แนะนำให้ใช้มาสก์ที่เน้นความชุ่มชื้นปลอบประโลมผิวเนาะอย่างส่วนผสมของว่านหางจระเข้ใบบัวบกหรือ witch hazel ก็โอเคนะคะ วิธีที่ห้านะคะ การใช้ยารักษาสิวร่วมด้วย ด้วยสาเหตุเนี่ยเกิดจากเชื้อรา ดังนั้นเนี่ยก็ควรใช้ยาในการฆ่าเชื้อรารักษาร่วมด้วย ซึ่งมีทั้งรูปแบบยาทาบนผิวหนังและก็แบบรับประทาน ส่วนใหญ่มักใช้ควบคู่กัน โดยทั่วไปใช้เวลาในการรักษาเนี่ยประมาณ หนึ่งถึงสอง เดือน ยาที่เภสัชกรมักจะจ่ายก็จะเป็นยาคีโตโคนาโซล สองเปอร์เซ็นต์ ซึ่งมีงานวิจัยทดลองในกลุ่มอาสาสมัครที่เป็นสิว สี่สิบเอ็ด คน ให้ใช้ยาคีโตโคนาโซล สองเปอร์เซ็นต์ เปรียบเทียบกับกลุ่มยาหลอกก็คือกลุ่มที่ใช้ยาทั่วไป พบว่าบริเวณที่เป็นสิวเชื้อราในช่วงใบหน้าที่ใช้ยาคีโตโคนาโซลผิวเนี่ยดีขึ้นมาก และไม่ทิ้งรอยไว้ด้วยนะคะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับคุณคุณได้นะ ฝากติดตามข้อมูลสุขภาพความงามตามหลักการแพทย์ได้ที่ช่อง GURUCHECK สำหรับวันนี้ GURUCHECK ลาไปแล้ว บ๊ายบาย